ชาวนาเฮลั่นชดเชยข้าวหอมมะลิสูงสุดตันละ 2,900 บาท สวัสดีจ้า MaeGai มาแจ้งข่าวอีกแล้วนะคะ ชาวนาเฮลั่นประกันข้าวปี 2ชดเชยหอมมะลิตันละ 2,900 บาท ข่าววันที่ 10 พฤศจิกายน 2563 เวลา 21:18 น.นะคะ พาณิชย์ออกประกาศกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงจ่ายเงินส่วนต่างประกันรายได้ผู้ปลูกข้าวปีที่ 2 ชาวนาเฮทั่วประเทศชดเชยหอมมะลิตันละ 2,900 นะคะ นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าจากการที่คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2 ตามนโยบายรัฐบาลล่าสุดกรมการค้าภายในในฐานะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวได้พิจารณาราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงการชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63/64 รอบที่ 1 งวดที่ 1 โดยมีมติจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 63/64 ที่ระบุคาดว่าจะเก็บเกี่ยวจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน 63 จำนวน 5 ชนิดคือข้าวเปลือกหอมมะลิข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ข้าวเปลือกเจ้าข้าวเปลือกหอมปทุมและข้าวเปลือกเหนียวเพราะทุกชนิดมีราคาต่ำกว่าราคาประกันรายได้นะคะอันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีนะคะเนาะสำหรับข้าวหอมมะลิสำหรับผลการพิจารณาราคาตลาดปัจจุบันราคาข้าวเปลือกหอมมะลิอยู่ที่ตันละ 12,088 บาท 83 สตางค์มีส่วนต่างที่ต้องจ่ายตันละ 2,911 บาท 17 สตางค์ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 862 บาท 55 สตางค์ มีส่วนต่างตันละ 2,137 บาท 45 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกเจ้าตันละ 8,777 บาท 64 สตางค์ มีส่วนต่างอยู่ที่ 1,222 บาท 36 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมธานีตันละ 9,933 บาท 4 สตางค์ มีส่วนต่างอยู่ตันละ 1,066 บาท 69 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวตันละ 9,915 บาท 66 สตางค์ มีส่วนต่างอยู่ตันละ 2,084 บาท 34 สตางค์นะคะ อันที่ได้รับสูงสุดก็คือข้าวเปลือกหอมมะลินะคะ เพื่อนก็จะจ่ายตันละ 2,911 บาท 17 สตางค์นะคะ โดยเกษตรกรจะได้รับเงินส่วนต่างงวดที่ 1 มีดังนี้นะคะ ข้าวเปลือกหอมมะลิ 40,756 บาท 38 สตางค์ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ 34ขออภัยนะคะ 34,199 บาท 2 สตางค์นะคะ อันนี้สำหรับข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะคะ 34,199 บาท 2 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกเจ้า 36,670 บาท 8 สตางค์ ส่วนข้าวเปลือกหอมปทุมธานี 26,674 บาทนะคะ ส่วนข้าวเปลือกเหนียวอยู่ที่ 33,349 บาท 44 สตางค์นะคะ โดยธกส.จะจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกรในวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคาข้าวปรับตัวลดลงเนื่องจากผลผลิตข้าวนาปีเริ่มออกสู่ตลาดเพิ่มขึ้น การบริโภคในประเทศลดลง จากการไม่มีนักท่องเที่ยว เพราะได้รับผลกระทบโควิด -19 การส่งออกปรับตัวลดลงจากการที่ราคาข้าวไทยสูงกว่าคู่แข่ง เพราะเงินบาทแข็งค่า ทำให้ผู้ซื้อหันไปซื้อข้าวจากประเทศอื่นนะคะ อย่างไรก็ตามล่าสุดกระทรวงพาณิชย์ได้เร่งผลักดันใช้มาตรการเสริม เพื่อชะลอผลผลิตข้าวออกสู่ตลาด โดยจะจูงใจให้เกษตรกร สหกรณ์ สถาบันเกษตรกร รวมทั้งผู้ประกอบการการค้าข้าวทั่วไปเก็บสต็อก เพื่อเป็นการสร้างเสถียรภาพราคาตลาด โดยมีเป้าหมาย 7 ล้านตันข้าวเปลือก ผ่านโครงการสินเชื่อชะลอขายข้าวเปลือกนาปี ให้ค่าฝากตันละ 1,500 บาท เป้าหมาย 1.5 ล้านตัน ส่วนโครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่ม โดยสถาบันเกษตรกร สหกรณ์เสียดอกเบี้ยร้อยละ 1 เป้าหมายอยู่ที่ 1.5 ล้านตัน ส่วนโครงการชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการการค้าข้าว ในการเก็บสต็อก ชดเชยดอกเบี้ยให้กับผู้ประกอบการร้อยละ 3 เป้าหมาย 4 ล้านตันนะคะ ทั้งนี้โครงการประกันรายได้ ประกันราคาข้าวเปลือก 5 ชนิด โดยข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 15,000 บาท ไม่เกิน 14 ตัน ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 14,000 บาท ไม่เกิน 16 ตัน ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 10,000 บาท ไม่เกิน 30 ตัน ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ตันละ 11,000 บาท ไม่เกิน 25 ตัน ส่วนข้าวเปลือกเหนียวตันละ 12,000 บาท ไม่เกิน 16 ตันนะคะ อันนี้ก็เป็นที่น่ายินดีสำหรับข้าวหอมมะลินะจ๊ะเนาะ เพิ่นได้รับค่าชดเชยสูงสุดตันละ 2,900 บาท รายละเอียดก็ตามที่แม่ไก่แจ้งไปแล้วนะจ๊ะเนาะ สำหรับการประกันข้าวปีที่ 2 ชดเชยหอมมะลิตันละ 2,900 บาทเด้อจ้าเด้อ สำหรับวันนี้แม่ไก่ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ไก่ได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ สวัสดีค่ะ